สบายดีพี่น้อง
ทางพุ่นแล้วทางพุ่นบ่ได้หด
เอาอันน่ะออกมาให้แม่แป้พี่น้อง แกงขี้เหล็กแม่เงินแกงแกงห้าก็แล้วนะฮะ
ไปลองเบิ่งคักๆมันบ่เป็นตาก็บ่หด
ขี้ขาวกับหยัง
อันนี้ก็
หาน้ำเลยคันบ่เป็นตา
ป้าบ่ได้ดอก
พ่อบ่คอดว่าอันอย่าพาฮดมันจึงเฮิงก้อนเราว่าซะ ฮดไปแห่งสิแตกน้ำแล้วเราอะ
แต่แต่ทางไหนทางพุ่นบ่ได้หด
ทั้งคุณบ่ได้ฮดก็ได้คือแตกชนะ
โอ้ยมันบ่ได้หดทางพุ่น
แต่เก่ามันจะเหี่ยวอันนี้เพราะว่าแตก
โอ้ยไผสิได้หดทางพุ่น
กาบักโม่พี่น้อง <laughs> กาบักโม่กองลักหลอนอยู่
หายร้านเคยนะคืน
ไผ
<laughs> พ่อยพ่อชี้
หายัง
บอกหมามาเล่ายามมาเช้าเล่าแล้วว่าไอ้ยายน่ะไปหลักบักโม่เจ้า <laughs> หลักแล้วมาแล่นว่าซั่น
เออ เออ
<laughs> โอ้ยแล้วว่ามันจะเทนทุนเห็นกับไรอยู่บ่ <laughs> แล้วว่า เรียกไปหลักมากินอยู่แล้ว
เขาก็
อันสิเบิดย้อนของตัวเองไม่สิเบิดย้อนตัวเองหลายกว่า
ห่วย ปลูกปลูกก็กินน่ะแหล้วเนาะมีกินมีหยำมาแล้วยายแปรเอ้ยตัวมันตาย กินก็กินเป็นบ่แม่นว่าสิไปหากินหน่วยมันงามๆ กินก็กินเป็นหากินหน่วยที่มันอยากตาย หน่วยมันงามๆก็อย่าไปหากินล่ะบ่
จะไปเห็นทุนแล้วล่ะวะ
ตัวใดมันงามๆก็อย่าไปหากินหาหยำมันล่ะบ่
เดี๋ยวก็ว่าว่ามันเห็นทึนมันบ่เห็นบ่แห้งเด้
อืม คือแนวนี้แล้วนี่มันตายนี่ก็กินได้นี่พวกดำเขียวทุ่มทุ่มงามหน่วยห้าหัวน่ะก็สิไปหาปิดมากินมันก็ บ่แม่นเลยเนาะมันสุกคักๆปิดมากองพุ่นจะอยากก็กิน
จับจับพอบ่ให้ลงมันเปื้อน
ที่อัน มาอยู่ที่เก็บถ่าน
ขวดอีกแล้วเต้าตัวน่ะ
บ่ได้ขวดแล้วเก็บยังมาแล้ว
ไม่ได้
ข้าวอีนะก่อน
อืม ว่านได้เจ็ดสอบได้ว่านนี่
ฮะ
เจ็ดสอบ
เฮ็ดสอบผมว่าวัน
อือ
โอ้กาบมันน่ะ ไอ้ยายฝรั่งบัง โอ้ยเราฝรั่งมากินเบิดแล้วล่ะ
กินก็กินเป็นคือหน่วยงามๆนี่ก็สิไปหาเอามาผ่ากินแล้วบ่
อัน
คันหน่วยขี้ร้ายๆตัวมันตายน่ะ
แต่นะ
เลือดตาย
เออคือแน่น่ะอยากก็กินน่ะ
มัน
บางหม่ำมันอยากก็เอามาผ่าให้มันกินคันงามๆคุลูขี้เหร่ก็สิไปหาปิดมาผ่าอยู่ปัวๆมันก็สิพังโพดดอก
อ๋ออัน โอ้ยอ้อนง่ายเจ้านะ ว่ายังแอบเละแต่หน่อยนะ
อืม
โอ้ยบักโม่ก็หน่อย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 แล้วมันจังแซ่บแต่ยังหน่วยใหญ่มันกินนานเบิด
เอา
ไว้ไว้บ่ขาด
เอาลง
อิ๊
เอาลง
ว
มันยังได้ซื้อหลายหน่วยตัวเองว่า
เออ ไปตอกมาได้เลยพี่น้องบักโม่ยายแปรเจ้ยเฮ้ยไปมาเว้าก็เจอต่อกลับคืนมาบักใหญ่
ไปไวๆเพิ่นมาทวง
เออ
อันนี้เราโอ้ยบักโม่คือหน่อยหน่อยแท้ไปจะให้มันใหญ่ตัวเองว่ะ
เออ เออ
มันหามันบ่ใหญ่
เออ
กินหน่วยใหญ่มันบ่แซ่บกินหน่วยน้อยมันจะได้หลายหน่วย
เออ
เตี้ย
ไปไว้บ่ค่ะ
เตี้ยยังไงตัวนี้ คุณมีรู้บ่มาก
แล้วก็ <laughs> เป็นอะไรมาเจอยายแปรเว้าพี่น้อง
ว่ามาทวงแล้วว่าไผยังบ่จะให้มันใหญ่
ปีนี้บ่มากดอกเบิ่ง
เออ ถ้าแม่นความแล้วไผสิบ่อยากให้มันใหญ่เนาะยาย
เพราะว่า
อืม ในใจอยากได้หน่วยห้าวกระทังนี่แหละเนาะยาย
อืม
มันหนักบ่ใหญ่ให้นี่
ไปไว้บ่ค่ะ ดีกะ
<laughs> มีผู้ท่วงเลยพี่น้องแบบจักว่าเป็นอะไรในความรู้สึกเห็นเด้พี่น้อง
มาแล้วพวกโอ้ยบักโม่คือหน่อยเนาะแกวาสนา โอ้ยไผสิบ่จะหามันใหญ่ตัวเองว่ะมันน่ะมันบ่ใหญ่
ไปมาไปกระท่วงไปมาไปกระท่วงแบบ ในความรู้สึกมันก็บ่ฟูหั้นเด้พี่น้องแบบมันมันดรอปมันดรอปความรู้สึกหั้นเด้
อัน นี่แม่ว่าให้เจ้าเอาเท้าให้ได้กะ
อืม
มาคอยสิเวเอามันน่ะ
มันว่า
อืมทงนึงมันน่ะ
อืม ออเดอร์เท่ายายแปรเขาอีกแล้วพี่น้อง ขนาดน่ะเท่ากะ เท่างามอยู่เนาะยาย ข้าวเดียวก็พอแล้วนี่พี่น้องบ่ได้ยากแล้วนี่ แล้วลงกวดเอากวดเอาอยู่แล้วเนี่ย อืมปลาบ่อน
งัวพอขอดกันไล่เกี่ยวไปงูมาไล่เกี่ยวไปงูมา
อืม
ไล่หอบขึ้นเทิงบาดนี้
ถือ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 อย่าเฮ็ด
เครือมันตายบ่จังปิดนะ
เลือดตายแล้ว เบิ่ง
อืม
ว้า ไปพ่อพาไปปาด
ไปแล้วพี่น้อง
บ่บ่ บ่บ่ได้ได้เบิ่งบ่ไปปาดเจ้ากิน
ทงหนึ่งนี่ทงสิบพันบ่ยาย
มันน่ะมันเนี่ย ได้เอียน ติดไปแล้ว
อืม แต่ว่าน้ำมันบกพี่น้องเอ้ยมันก็เลยเป็นเท่าอย่างซี่
บ่ถ้าสี่จะได้มา
บ่แล้วปกติมันก็บ่ได้เห็นเขียวลึกลื่นลึกลีนแนวนี้ น้ำมันบกลงแล้วมันก็เลยเห็น
มันแหวบักหมามันว่าอีแม่ให้เอาเท้าหายเริ่ม จ้ามันน่ะตรงหนึ่งมาเสียแล้วมันว่า
อืม อืม มาดูพี่น้องเอาข้าวเดียวได้หลายเติบนะ
งามนะ
อืมขนาดนั้นเนาะเป็นเส้นคักกะแท้ สิป้าทางพุ่นบ่บัดนี้
อืม นี่พอได้อยู่ค่ะ มันหลายหมอกก็เขาว่าเอาบ่หลาย
อืม หาเลือกเอาบ่อนมันอันงามๆ ผัวยายแปรไปอัน ขอดมัน นำพ่อทองดำ เมื่อคืนนี่บ่ได้มีไผมาบ่ยายแปร
ไม่พอเฒ่าโตฮะก็นอนลงแจ้งนี่
พอเฒ่าหาไหน
<laughs> ดังไปอยู่
รออยู่เบิดคืน
อืม
จนบ่ได้นอน ผู้ยทุ่มเทขนาดพี่น้อง ทุ่มเทอัน เทเหือเทแห้งเทตาอดลดละ <laughs> เทตารับอดตานอนขนาดเลย สุมไผอยู่เบิดคืน
ถึงไป <laughs> ก็ลงมานอนนอน สามโมงปลายนี่
โอ้ยเผาหมักโม่จนสามโมงปลาย ดังไฟอยู่แจ้แล้วติ หมักโม่ก็ได้เผาแล้วได้พี่น้องบาทนี่ เผาก็เผาคักเผาแหน่ได้บาทนี่เผา
โอ้บ่หลายแสดงกระเจนครับสิเบิดบ่
อืม เป็นซ่อมเผาอยู่อันเหงามันเลยบาทนี่ อยู่บนมันลายไปเลยเพิ่นเลยไปเผาอยู่บนมันลายบ่ อืมถ้าก็ได้นอนบางบ่ายสามนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็อยากได้มันหัก มันหักบ่อันหายหั้นนะ เฮ็ดหยังก็หวังอยากได้หั้นแหละน้อยๆบ่หลายก็เผาเอา ได้ส่ำใดก็เอา เขาเจ้าเอิ้นว่าเท่าน้ำตื้นอันนี้พี่น้องบ่แม่นเท่าน้ำลึก งัวก็บ่หลังหลุดๆอยู่งัวก็เดะ
ถ้าโตมันบ่บืนน่ะมันบ่บืนไหน
ป่อง
มันก็ฮู้จักอยู่งัวแม่บักขอดนั่น งัวบ่จ่อยน่ะ
แสงบ่
กะแซงกะแม่น มันได้เคยเข้าสวนเขายีเชิงน่ะมันเลยอยากเข้า
อืม ปัดแนมเห็นเขียวๆเนาะ
เออ มันเคยเข้าน้อยมันเคยเข้าทางเทิง
อืม
มันมันมามันก็เห็นเขียวๆมันก็อยากเข้า แต่เฮาก็ยังตัวใดมันแซ่บเฮาก็ยังอยากบืนเขาจ้ะ หากิน
<laughs> งัวก็คือกันหั้นแหละบ่ บ่ต่างจากคนดอก มันก็อยากคือกัน มีผู้มาสั่งแหน่แหละพี่น้อง เลาก็ลงเอาขายให้ สิบพัน ซาวพัน สิบพันกัน ยังบ่ฮอดซาวบาทซ้ำพี่น้องคุมื้อนี้ หาเงินลงแล้วเขาเจ้า คันซาวบาทน่ะสิตีว่าสิบพันหั้นแหละ ซาวบาทหั้นแหละพี่น้อง ถุงละซาวบาท ถุงละซาวบาทก็พอลาบหนึ่งพู้นแหล้ว ปีนี้หมากม่วงคันดกดกพี่น้องเบิ่งแหน่พู้น แนมไปเป็นปุ้มอยู่ หมากม่วงขิว มันบ่คันแต่มันขิวหั้นเดะพี่น้อง กลิ่นมันสิออกขิวขิว เผื่อหมากสาลี่ยายแปอั่น แล้วนี่น้ำหนองนี่ย้านได้กินปลาเลยอยู่ยายแป เผื่อหมากสาลี่เจ้าได้เก็บนี่ ได้กินปลาโลด
แต่งานบ่เฮ็ดก็สิบ่ได้เก็บบ่
คันได้เก็บก็สิได้เก็บม่วนใหญ่นี่แหละนี่ ม่วนมันสูงแล้วนี่
ตุ้ยว่าแก่แล้วบ่บักสลีมึงมาต้มหวาน
เอาพี่น้องเอ้ย
ที่เขา
ส่ำนี้แหละพี่น้อง